พี่น้องซ่อมรถเด้อมื้อนี้อะ
โอ้ย ตาสะไว้
ใส่ผ่านนี่โอ้ยบ่ถือกับสะบ่เฮ็ดแต่ยาวนี่ล่ะใส่ผ่านเนี่ย
กินเบียร์
สร้างกระเถินนี่เด้อเนี่ยโอ้ยยาว พอดีกัน
ก็ดื้อก็ได้
พอดีพอดีพอดีนี่เด้อเบอร์มันนะเอาตั้มลงมาเนี่ยเปลี่ยนใส่ผ่านเนี่ยรถพี่สั่งอันนี้บ่จักซื้อมันดอก ไม่เตลินเนี่ยบ่เคยเฮ็ดจักเที่ยเด้อพี่น้องเลยนี่ว่าตายเฮาเฮียเลยโอ้ยพี่สั่งอันนี้เขาลอยคะเลอ้องหมดเลย
เอาจะฟ้องเอา
โอ้ยตายโคเลย
ดูหน้าช่างไว้ให้ดี
ตายห่านี่โอ้ย
วุ่นวุ่นวายการสั่งเฮียสบ
วุ่นวายการสร้างทำงานอีกแล้วเนี่ย
มันก็จื้อผู้ใดเลยบัดนี้เอาเสื้อพี่ตัวมือพี่
โอ้ยเออพี่ดีเอามาแล้วพี่ดีมันก็ลอยอยู่เนี่ยตัวเลือกก็ได้บ่เนี่ยพวกเราฮู้จักแนะนำในเด้อนี่นะ
เอาตัวเก้ามันก็เป็นเป็นเลขหรือว่าเป็นอดีต
วิธีเอาเสื้อนะ
ไปกลม
โอ้ยนี่นี่นี่ไม่แต่เหลือนอนี่
หึ ลู
เป็นอันนี้เนาะ
ตัวนี้ก็เป็นทองแดงทองเลี้ยง
บ่บ่
นี่
อืมมาพี่
อ๋อมันเป็นอันนี้เนาะอันนี้
ซื้อคอยร้อยห้าบาท
บ่เคยเห็นหั่นนะ
จ่ายให้เจ้าหกสิบบาท
มันเป็นสนิมก็มีแต่
เห็นน่ะเห็นน่ะ
มีเนียม
ที่จริงมันต้องกลม
เบิ่งอันนี้ดูเบิ่งอันนี้ดู
กูว่ามึงต้องบอกที่นี้แล้ว
มันมุนแล้วเนาะนี่เนาะตัวนี้มันรอดลื่นเนาะมันกิ้งเอาเนี่ย
อ่ะสามนาทีเลย สามนาที
เอ็ดมันก็ฟื้อออก
อ๋อ
อ่าสร้างครีมมาเอ็ดเรามึงดูบ่เนี่ย
ดีเนาะ
อ๋อลูกปืนได้นี่เนาะสร้างครีมมาเอ็ดเราเบิ่งทดลองสร้าง สร้างกระเทินอันเนี้ยสร้างวุ่นวายกันสร้างเลยเนี่ย <laughs> ลอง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 บ่เคยเอ็ดจักเที่ยเลยนี่
โอ้ยเสื้อคิดดีนะบอกกันกระสาบกระมังกระสร้างกันปูผมได้ไหม
เออ จักแล้วได้บ่ได้ไม่รู้แล้ว
โอ้ก็ได้เลยเนาะครับส
จักว่าละขี้ได้บ่ได้เด้อครับบ่ได้ก็ไปห้าศูนย์พุ่นแล้วบัดนี้อะ
เออ กรุงเทพหมดละ
บ่เคยหมางจักเที่ยได้เนี่ย เนี่ยสร้างครีมนี่แหละบริหารงานนะ
สร้างบอกก็เถินเนี่ย
สร้างกระเถินเด้อเนี่ยเอ็ด
โอ้ย
เอ็ดเป็นแด้บ่เป็นแด้นี่แหละพี่น้องเอ้ยเว้าซ่องจังหวะเอา เป็นแด้บ่เป็นแด้เอาผิดหลายบ่แบงค์อืม
ไม่มันปูจะบอกแล้วก็โจร
ผิดหลายผิดหลาย
ๆตัวก็เดินแต่เนาะ
เขาก็ถือเนาะ
เออ อ่าเสื้อใส่ผานบัดเนี่ย
บอกว่าอุ้ยมันปูบอ
เสื้อใส่ผานเด้อบัดเนี่ยเบิ่งเบิ่งนำกันผู้เริงรู้จัก
เบิ่งมือก่อน
แนะนำแด้
บ่เคยเอ็ดแต่เฮ็ดเดิ
บ่เคยบ่เคยเลยนี่
มีสารแต่ตัวอ่า
อ่ะพี่สัง
อ่าเอออะไร
เอ้ามันยังบ่แม่นเนาะก็เลยใส่ผ่าน
อ๋อคนละขั้นตอน
แว่นอยู่ข้างนอกบ่คิม
มันมีสองอัน
อ๋อ
ก็เลยแว่นใส่ผ่าน
นี่ดิห้อยว่าซั่นดิ
ใช่ผ่านนะเอาเอาเราเก้า
เออ
อ๋อเสียชิ้นนี้เนาะเนี่ย
นั่นแหละเขาขายอยู่กลุ่มเนอะ
คือฟิต
ของไม่มันก็ฟิตแหละเนาะ
ซ้ำนี้เหรอ
ทำนี่เลย
เอาก็ก็ก็มันฟิกกัน
อ๋อ
กายมีแต่เลย
อืม
โอ้แล้วตัวนี้ดูดนะเอ็นหมดอีดีป่ะหมดแต่
ผิดหลายซะบ่คะแนนเด้คะแนนเด้เฮาอะถ้าบ่ได้ก็
เสา
เสาได้ส่ำนี้แหละ.